บอกเล่าบอกเล่าข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับ Twitter ของ Everdome นะครับหรือว่าเหรียญ dome นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามเหรียญนี้อยู่ก็ผมนำมาฝากบอกเล่า เก้าสิบ กันนะครับผมไม่ต้องเก้า เก้าสิบเอ็ด นะผมแค่ เก้าสิบ ก็พอนะครับทีมงานของเรายินดีต้อนรับคุณเจมส์นะครับผมเรียกว่าในตำแหน่งผู้อำนวยการออกแบบระดับของเราซึ่งของเขาจะนำสัญชาตญาณในเกมและประสบการณ์ด้านทฤษฎีมากกว่าอ๋อโอเคผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเกมนะครับผมนะคนนี้นะครับก็ผมดูหลังบ้านเขาแล้วนะครับเขาเขาจะคือชัดเจนนะครับพูดง่ายๆดีกว่าคือชัดเจนจะชอบมารายงานว่าตอนนี้ความคืบหน้าของโครงการของเขาหรือมี partner เพิ่มขึ้นหรือโอเคผู้ติดตามเพิ่มขึ้นแล้วครับผมนะ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม คนแล้วนะครับก็เขาจะชอบทวิตนะครับว่ามีคนนู้นเข้ามานะมีคนนู้นเข้ามาแล้วนะครับแล้วคนนี้คือใคร เขาจะชอบนะครับผมเขามีนักพัฒนาเข้ามาเรื่อยๆผมดูแล้วประวัติไม่ใช่ย่อยนะครับแต่ละคนนะครับไม่ใช่ย่อยตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่ากินเนื้อนะครับผมนะ กินเนื้อมันไม่ค่อยย่อยนะครับผมฉันตื่นเต้นมากมาย Everdome นะครับผม ตรงนี้ผู้โชคดีได้รับสิทธิ์มากมายไม่รู้จะมีคน อยากขายพวกนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่รู้เรื่องนะครับผมดูผ่านๆแล้วกันนะครับไม่ได้มาแปลอยู่นะครับโอเคตรงนี้หกชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมหกชั่วโมงที่ผ่านมาทวิตอะไรไว้บ้างการอัปเกรดอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับกระเป๋าเงินของบริษัทและการล็อกเราเพิ่ม ล็อกการถือครองโทเค็น dome ภายใน ผ่านใน dome ภายในผ่าน ภายในผ่านสัญญาอัจฉริยะของเราและพร้อมสำหรับการใช้ระยะยาวนะครับนี่คืออะไรครับผมทีมนะครับ and company นะผม holding นะครับ นะครับผมดูหลังบ้านแล้วก็ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับผมนะแต่คนอื่นผมไม่รู้ถ้าเกิดคนไหนเพื่อนๆที่ลงทุนตัวนี้อยู่ก็สามารถทักทายกับกับผมนอกรอบได้นะครับผมพูดคุยกันได้นะครับโหมดสร้างขึ้น ถึงเวลาที่อยู่หน้ากล้องนะครับอันนี้ไม่รู้ นะครับแปลภาษานะครับผม ก็โอเคนะครับ นี่เราดูนะครับเรามาไล่ดูนะครับไล่ดูเนี่ยฮะเนี่ย นี่นี่ ขายใน PancakeSwap แล้วนะครับผมต่อไปผมลุ้นมากๆเลยนะครับว่าจะเข้า Binance สำหรับตัวนี้นะก็มีความรู้สึกนะในของตัวเองนะครับเนี่ยเนี่ย Everdome เพื่อนๆดูนะครับ